สวัสดีครับผม แอปเปิ้ล Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามีรถรุ่น Wildtrak ขับสองนะครับรถ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เพิ่มสีเป็นสีส้ม Sedona Orange เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ราคารถ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัวขับ สอง มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ซิงเกิลเทอร์โบนะครับ เทอร์โบเดี่ยวนั่นเอง แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรีวิวชุดแต่งรอบคัน แล้วก็ตัวสเปครถนะครับ เดี๋ยวเรามาเอารายละเอียดภายนอกภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาให้พี่เพจได้ชมกันนะครับ ดูกันเลย คันนี้มีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีส้ม Sedona Orange นะครับ มีไฟ สาม จุดให้เราด้วยนะครับตัวนี้มากับพร้อมกับกระจังหน้าเลยนะครับ ช่องรับลมด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่ ใหญ่เลยนะครับของตัว Ford Next Gen นะครับ ก็คือรับลมได้ดีนะครับ ก็ลมที่มันเข้าเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับ คำว่า Ford F O R D ตัวใหญ่นะครับ มีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคือสีส้มนะครับ ก็มีคำว่า ข้างในเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับว่าลายเขาเรียกว่าคล้ายแบบทำตรงเหมือนสามมิตินั่นเองนะครับ ก็สวยๆเลยนะครับเราลงมาที่ด้านล่างครับกันชนของเราเนี่ยเป็นแบบสองสี two-tone นะครับ ก็คือสีเทากาไฟตัดตัดกันกับสีตัวรถก็คือสีส้มนะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ไฟตัดหมอกของเราเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แสงสีขาวครอบด้วยสีดำด้าน ไฟตัดหมอกของเราเนี่ยเวลาล้อเราเลี้ยวซ้ายหรือขวาเนี่ยไฟตรวจหมอกตัดหมอกเนี่ยมันจะติดตามล้อที่เราเลี้ยวนะครับ ก็ เพื่ออะไรเพื่อแสงสว่างเนี่ย ช่วยกับไฟหน้านะครับ ก็คือไฟหน้าเราด้วยแล้วก็ไฟตัดหมอกก็เพิ่มแสงสว่างในเส้นทางที่เราจะไปซ้ายหรือขวานั่นเองแล้วก็เพิ่มแสงสว่างทางที่มืดอ่ะ สีเงินตัวนี้เป็นกันชนนะครับ สองสี two-tone เลยของตัว Wildtrak มีห่วงลากจูงให้สองจุดนะครับที่ด้านหน้าตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ห่วงลากจูงเนี่ยก็ติดยึดกับแคสซีเลยนะตัวนี้ใช้งานได้จริงแข็งแรงทนทานนะครับแผ่นยางกระแทกด้านล่างนะของเราก็มีให้กับตัว Wildtrak ทุกรุ่นทุก gen นะครับของ Ford Next Gen ก็ตัวนี้ก็ฝนตกน้ำท่วมช่วงนี้น้ำท่วมนะครับตัวนี้ก็ ช่วยเวลาเราขับลุยน้ำเนี่ยมันก็จะรีดน้ำออก ไม่ให้มันเข้าเครื่องยนต์ครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญนะตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมนะครับก็ save save เครื่องยนต์แล้วได้ด้วย แล้วก็เวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ยมันจะพวกมีเศษดินเศษหินที่เป็นของแข็งเนี่ยมันก็สามารถกันได้นะตัวนี้ไม่ให้เครื่องยนต์มันเกิดความเสียหายนั่นเองนะครับก็ถือว่า ทำมาได้ดีออกแบบได้ดีครับผมตัว Ford Next Gen นะครับอันนี้มาตั้งแต่ต้นรุ่นเริ่มต้นเลยนะตัวเตี้ยก็มีให้นะตัวนี้ตัวเตี้ยแคปสี่ประตูมีให้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้ เราขึ้นมาที่ด้านบนครับไฟหน้าของเราเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ Multi Reflector นะครับแล้วก็มี ไฟ Daylight รูปตัว C เป็น C ไฟ C clamp นั่นเองนะครับไฟหน้าของเราเป็นแบบ แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเป็นสีส้มนะครับตัวนี้แล้วเราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะกระพริบนะเป็นสีส้มครอบไฟหน้าให้ด้วยนะตัวนี้ตรงรุ่นเลยคำว่า Ranger ตรงรุ่นเลยนะใส่ได้ทุกรุ่นตั้งแต่ X Plus เอ็กซ์ ที Wildtrak นะครับครอบไฟหน้าให้ด้วยครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้นะครับก็เก็บเป็นรายละเอียดให้ลูกค้าได้ทุกจุดฝากระโปรงเนี่ยของเราก็ออกแบบเป็นแบบ Aerodynamic นะครับคือลู่ลมได้ดี เวลาเราขับรถด้านหน้าเนี่ยมันจะปะทะลมเนี่ยรถมันก็จะทำให้รถมันวิ่งนิ่งๆขึ้นนะครับแล้วเราเสริมด้วยสกู๊ปทรงฟิตนะครับก็เพิ่มความสวยงามเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะครับก็สีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีส้มครีบของเราเป็นสีดำด้านนะครับก็เป็น ตัดกันกับสีตัวรถนะครับคือสีส้มนะครับ Sedona Orange มีม้าเป็นสีส้มนะครับตัวนี้ อ่าก็ทำให้รถดูสวยงามขึ้นดูสวยขึ้นนั่นเองนะครับแล้วตัว สกู๊ปทรงฟิตแต่เรามาดูภายในเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นซิงเกิลเทอร์โบ เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับ ก็เครื่องยนต์ก็ มีการวางตำแหน่งของเหลวฝั่งซ้ายนะครับ ขวาก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่แล้วก็ฟิวส์แบตเตอรี่ของเราใช้เป็นของ เอ จี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นลูกใหญ่ๆเลยจ่ายไฟได้สูงสุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ส่วนมากเขาจะใส่พวกรถรถยุโรป รถซุปเปอร์คาร์ รถสปอร์ตนะครับ ตัวนี้แต่คอฟอร์ดของเราก็เอามาใส่กับตัว Ford Next Gen Wildtrak นะครับ ของฟิวส์ท่อน้ำยา ท่อน้ำยาของเราก็จะเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ก็คือไม่พลาดเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะครับก็ห้องโดยสารเนี่ยมันเย็นขึ้นนะครับ ตัวท่อน้ำยาเดินเดินใหม่นะครับ ตัวนี้ด้านหน้าก็เครื่องยนต์แล้วก็มีแผ่นยาง ตัวนี้ก็ช่วยในการลดการสั่นของเครื่องยนต์นะครับก็เวลาเราใช้งานจริงเนี่ยเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่เราจะไม่รู้เลยว่าเครื่องยนต์มันทำงานอยู่นะครับ แล้วก็มีตัวซับเสียงได้ด้วยตัวนี้กันเสียงกันเสียงเข้าห้องโดยสารได้ด้วยนะตัวนี้แผ่นยางตัวนี้ก็แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมันเราก็ออกแบบให้มันกว้างขึ้นนะครับ ก็เพื่อให้มันระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์นะครับไม่ให้เครื่องยนต์เกิดความร้อนนั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ service maintenance เนี่ยมันก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ช่องมันกว้างเราก็สามารถเปลี่ยนอะไหล่ได้เลย ตัวนี้ก็เป็นพัดลมแบบพัดลมไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็มีรีเลย์ตัวรีเลย์ให้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจ่ายไฟได้แปดร้อยวัตต์เลยนะครับของตัวพัดลมไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ เป็นก็ช่วยในเรื่องของเวลารถเรา ทำอัตราเร่งในการออกตัวนะครับ รถมันก็รอบมันจะไวขึ้นนะครับ มีพัดลมไฟฟ้าช่วยให้รถมันวิ่งได้วิ่งได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของตัว Wildtrak Next Gen คันนี้กันนะครับ เรามาที่ด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเราก็ ซุ้มล้อเดิมๆมันสามนิ้วใช่ไหมเราทำการเปลี่ยนเป็นแบบหกนิ้วให้กับลูกค้านะครับ เป็นสีดำด้านมีหมุดให้ด้วยตัวนี้ซุ้มล้อหกนิ้ว รับกับแม็กขอบยี่สิบนะครับแม็กขอบยี่สิบคันนี้ยกสองนิ้วด้วยนะครับ เราใส่ ก้อนยกเนี่ยตรงหัวโช้คนะครับ โช้คของเราเป็นโช้คเนี่ยก็จะเป็นโช้ค monotube สองจุดศูนย์ นะครับทั้งหน้าและหลังเลย แต่เรามีปีกนกคู่บนล่าง เป็นปีกนกแบบอิสระนะครับสองชั้นเลยบนแล้วก็ล่างนะครับ สียางของเราใช้ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็นแม็กขอบยี่สิบ พร้อมยางรถ X นะครับเป็นยางรถ X ยาง เอ็ม ที นะครับตัวนี้ก็เน้นเน้นใช้ในเวลาเราวิ่งเส้นทางที่เป็นออฟโรดนะครับตะกุยตะกายตะ พวกเส้นทางที่เป็นออฟโรดดีๆนะครับดินดินโคลนทรายเนี่ย หินเนี่ยมันก็จะทำให้รถเนี่ยมันมันวิ่งได้ดีขึ้นในเส้นทางออฟโรดนะครับ ทางเรียบมันก็อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าตัวนี้ก็ลูกค้าก็เน้นออฟโรดซะมากกว่านะครับ แม็กของเราเป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับออฟเซ็ตลบห้าสิบเอ็ดเลยตัวนี้แม็กลึกๆเลยลบห้าสิบเอ็ดนะครับแม็กเป็นสีดำเงาขีบสีเงินนะครับเขาเรียกว่าเป็น เป็นลายใบพัดอะตัวนี้แม็กลายใบพัดนะครับก็ถือว่าสวยงามเลยรับกับตัวรถนะครับยางดีๆสวยงามเลยนะครับดิสเบรกคู่หน้าด้วยแล้วก็ดิสเบรกคู่หลังนะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยมีระบบเบรก อี บี เอส นะครับป้องกันล้อล็อก อี บี ดี การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มี อี เอส พี ด้วยนะระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถนะครับเรามี อาร์ โอ เอ็ม การลดพลิกคว่ำด้วยแล้วก็มี เอช แอล เอ Hill Run Assist ก็คือรถออกตัวบนทางลาดชันระบบความปลอดภัยถือว่ามาเต็มเลยสำหรับตัว Wildtrak ตัวออโต้ตัวนี้นะครับราคารถ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูแก้มข้างกัน คำว่าเทอร์โบก็บ่งบอกว่ารถยนต์เนี่ยเราใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนั่นเองซิงเกิลเทอร์โบนะครับแล้วก็มีช่องระบายความร้อนที่แก้มข้างให้ด้วยนะเวลาเรา เครื่องยนต์เนี่ยมันจะ มันร้อนใช่ไหมเราก็จะมีตัวนี้อ่าระบายความร้อนได้นะครับก็ช่วยให้รถมันไม่ร้อน ขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่าตัว กระจกมองข้างซ้ายขวาเนี่ยก็จะครอบด้วยสีเทากาไฟนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวเป็นสีส้มที่กระจกมองข้างนะครับด้านล่างเรามีไฟให้ด้วยนะไฟสองทางเวลาเราเปิดประตูในทางที่มืดเนี่ยไฟตัวนี้มันก็ช่วยให้เราเปิดประตูได้นะครับแสงสว่าง ในเส้นทางที่เราจะเปิดประตูตอนมากลางคืนตอนมืดนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เปิดเปิดพร้อมตอนที่เราปลดล็อกประตูนะครับตัวนี้ไฟนะครับ เบ้ามือเราก็ใส่ให้กับลูกค้านะครับก็กันรอยเวลาเราเปิดประตูรถนั่นเองนะครับให้ไม่ให้มันเกิดรอยเป็นคล้ายๆว่ารอยขนแมวนั่นเองนะครับเล็บมันจะไปข่วนกับตัวสีรถนะครับเราก็ใส่รอบคันให้เลยกันสาดเราใส่ให้เพิ่มให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ราวหลังคาตัวนี้มาพร้อมกับตัวตัวรถเลยนะครับมาจากโรงงานเลยของรุ่น Wildtrak นะครับ ฟิล์มเราติดให้กับลูกค้าเรียบร้อยคันนี้พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็กาบข้างตัวนี้เป็นคำว่า Ranger ตรงรุ่นเลยนะครับใส่ได้ครับตัวนี้ก็เสริมเพิ่มแต่งให้รถลูกค้าดูสวยงามขึ้นดูมีมิติขึ้นนะครับตัวนี้ก็สีดำด้านนะครับตัวกาบข้างนะครับ บันไดข้าง Hamer ตัวนี้เราก็ใส่เพิ่มให้กับลูกค้านะครับตัวนี้ก็มีไฟให้ด้วยนะเวลาเราเปิดประตู อ่ามีไฟแสงสว่างให้ด้วยตัวนี้อ่าก็ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวบันไดข้างเป็นรุ่น Shadow นะครับของ Hamer ตัวนี้เป็นสีดำด้านเลยนะครับใช้งานได้จริงนะครับแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้ อ่า เรามาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายก็เราใส่ เปลี่ยนจาก sport bar ของเดิมอ่ะเราใส่เป็นของ roll bar ของ Hamer นะครับตัวนี้เป็นเรียกว่าทรงทรงตะข่ายอ่าทรงตะข่ายเป็นคล้ายๆเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็สีดำด้านครับเพิ่มเติมเข้าไปครับ ส่วนช่วงล่างด้านท้ายเนี่ยโช้คของเราเป็นโช้ค เป็นโช้ค monotube สองจุดศูนย์ นะครับก็คือโช้คออกแบบใหม่ให้มันอยู่นอกแคสซีนั่นเองนะครับก็เพื่อการทรงตัวเพิ่มความนุ่มนวลของตัวช่วงล่างนะครับพื้นที่ช่วงล่างมันใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าโช้คเนี่ยเขาออกแบบให้มันกว้างขึ้นในการทรงตัวรถนะครับเวลาเราเข้าโค้ง ขึ้นเนินหินนะครับพวกเนินคอสะพานเนี่ยมันก็จะเก็บทรงตัวได้ดีรถนะครับมียางกันกระแทกของแหนบให้ด้วยนะเวลาเราท้ายกดเนี่ย มันจะ save พวกแหนบไม่ให้เกิดความเสียหายสำหรับตัวยางกันกระแทกด้านล่างนะครับแล้วก็มี แป้นเหยียบให้ด้วยเวลาเราหยิบของด้านท้ายแล้วก็เหยียบขึ้นได้เลยนะครับตัวนี้อ่า ตัวไฟท้ายของตัว Wildtrak กับสองนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับแต่เราครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับตัวนี้ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้นะครับก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวบอดี้รถนั่นเองนะครับ ตัวฝาครอบกระบะท้ายเนี่ยเราก็ใส่ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะตัวนี้เป็นสีส้มนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านก็ทำให้รถมันดูด้านท้ายก็ดูสวยงามขึ้นนะครับดูลงตัวมาก นะครับตัวตัวตัวรุ่น Wildtrak นั่นเองนะครับโลโก้ Ford ตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้เราด้วยเวลาเราใช้เกียร์ถอยหลังเนี่ยภาพอาจจะไปออกที่จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วนั่นเองนะครับ มือเปิดฝาท้ายสีดำด้านตัวนี้แล้วก็มีไฟเบรกด้วยสามให้ด้วยครับตัว Wildtrak นะครับโลโก้ปั๊ม Ranger เนี่ยด้านท้ายเนี่ยเราสามารถใส่สติ๊กเกอร์ได้นะหรืออะคริลิกเพิ่มเติมได้ เราจะใส่สีอะไรก็ใส่ได้นะครับ อาอยากได้สีดำสีแดงสีขาวก็สามารถใส่ใส่เพิ่มเติมได้เลยกันชนท้าย Hamer ตัวนี้นะครับก็ มีห่วงลากจูงให้ด้วยนะสองห่วงตัวนี้ อ่าสองข้างเลยนะครับใช้ลากจูงได้นะครับแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบ ลากจูงอ่ะตัวเนี้ย เวลาแบบพวกลากเรือนะครับเวลาลากเรือลากพวกเจ็ตสกีนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะตัวนี้ของ Hamer แข็งแรงเลยนะครับตัวนี้ เหล็กหนาๆเลยนะครับใช้งานได้จริงเรามาดูด้านท้ายของกระบะของตัว Wildtrak คันนี้กันนะครับ ของเราใช้โช้คฝาท้ายด้วยนะตัวนี้ฝาท้ายผ่อนแรง Easy Lift นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เปิดมือเดียวก็สามารถปิดได้เลยนะครับ ช่องไฟของเรามาดูช่องไฟกันช่องไฟตัวนี้เวลาเราไปแคมปิ้งปิกนิกไปกางเต็นท์เนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะมีช่องไฟสิบสองโวลต์นะครับ ช่องสิบสองโวลต์แล้วก็ช่องไฟสองร้อยสามสิบนะครับตัวนี้ที่เราเรียกกันว่าปลั๊กสามตานะครับตัวนี้ก็รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้สี่ร้อยวัตต์เลยนะครับเวลาเราไปแคมปิ้งปิกนิกกางเต็นท์อย่างเงี้ยออกทริปไปออฟโรดเงี้ยเราก็สามารถใช้ช่องไฟตัวนี้ได้นะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับตัวนี้แต่เราไปดูภายในของตัว Wildtrak ตัวขับสองกันคันนี้นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าตัว Wildtrak เนี่ยทุกรุ่นนะครับก็จะเป็นเบาะสีดำเดินด้ายด้วยสีส้มภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับก็เพิ่มความสปอร์ตสวยงามขึ้นนะครับมีช่องแอร์ให้เราด้วยสองช่องนะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับมีช่องไฟสองร้อยสามสิบโวลต์ก็คือปลั๊กสามตานั่นเองนะครับรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้สี่ร้อยวัตต์เลยมี ยู เอส บี ได้สี่มีให้ผู้โดยสารตอนหลังได้ใช้แบบครบครันเลยนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับ เราไปดูภายในของฝั่งคนขับกันนะครับ ตัวฝั่งภายในนะครับตัวนี้ก็ สำหรับ เรามาดูภายในกันนะครับระบบพวงมาลัยของเราเป็นระบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้สี่ทิศทางเลยนะครับตัว กระจกเนี่ย ไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับตัวนี้เราใช้ไฟตัดหมอกเราเปิดปิดได้เลยนะครับ ไฟหน้าเราก็จะปรับแบบแมนนวลก็ได้หรืออัตโนมัติก็ได้นะครับตำแหน่งปิดไฟไฟหรี่นะครับตัวนี้เราใช้ไฟหรี่ เราใช้ไฟแบบออโต้นะครับกลางวันดับกลางคืนเปิดนั่นเองนะครับแบบอัตโนมัติเลยนะครับหรือไฟแบบปกตินั่นเองนะครับ ตัวปรับไฟเรือนไมล์ตัวนี้เวลาเราขับ กลางคืนเนี่ยแสงหน้าปัดดิจิตอลแปดนิ้วมันสว่างเกินไปเราก็สามารถลดได้นะครับลดลำแสงได้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นการปรับเลนไฟท้ายกดหน้าเชิดนะครับเราก็สามารถปรับเลนไฟได้สี่ระดับเลยนะ เราบรรทุกของมาท้ายมันกดหน้ามันเชิดไฟมันสูงเกินไปเราก็สามารถลดตำแหน่งไฟได้สี่ระดับเลยนะครับตัวนี้ มีช่องวางแก้วให้เราด้วยนะสำหรับตัว Wildtrak คู่หน้าเลยนะครับทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับตัวคอนโซลภายภายในของตัว Wildtrak เนี่ยก็มีขีดสีเทากาไฟให้ด้วยนะตัวนี้อ่า ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวคอนโซลกลางนะครับแล้วก็ตัว รุ่น Wildtrak เนี่ย คอนโซลเนี่ยแผ่นรถอาจจะเป็นหนังตัดกันกับสี พลาสติกสีดำด้านนะครับตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ลงตัวเลยนะครับสวยงามเลยนะครับตัวรุ่น Wildtrak นะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยอ่ะเรามาที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะปรับได้สี่ทิศทาง ปุ่มพวงมาลัยทางด้านขวาเนี่ยใช้งานยังไงนะครับเรากด สามขีดนะครับเป็นจะเป็นตัวเมนูการตั้งค่าของตัวหน้าจอนะครับ ก็คืออ่ะเรากดสามขีดนะครับตัวนี้ เราก็จะมาตั้งค่าตัว My View นะครับการเดินทางน้ำมันนะครับสถานะออฟโรดนะครับการลากจูง แล้วก็เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงโทรศัพท์เนี่ยเราก็ต่อบลูทูธกับจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วนะครับเราก็สามารถใช้ใช้งานจากตัวหน้าปัดดิจิตอลแบบนี้ได้นะตัวนี้การตั้งค่านะครับก็จะเป็นการตั้งค่าของตัวหน้าจอนะครับเราจะให้ตัว มุมมองมุมมองของตัวหน้าจอเนี่ยมาแสดงผลที่หน้าจอเวลาเราขับรถเราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับจาก มุมมองคลาสสิกเนี่ยก็จะเป็นแบบมาตรวัดดิจิตอลนะครับให้มันแบบเป็นทรงกลมหรือว่าให้มันเป็นตัวเลขอย่างเดียวอ่าเราให้มันถ้าเราเลือกแบบเป็นทรงกลม ที่เราเรียกว่าฟันเฟืองนั่นเองครับเราก็สามารถเซตค่าได้เลยนะครับตั้งค่าได้เลย ส่วนการซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับก็จะเป็นการเช็คระยะของน้ำมันเครื่องนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราต้องดึงก้านวัดเนี่ยมาดูน้ำมันเครื่องใช่ไหมว่า ความเข้มความดำของน้ำมันเครื่องแต่ตัวเนี้ยเราไม่ต้องแล้วครับเราดูจากเปอร์เซ็นต์ของตัวระบบซ่อมบำรุงครับก็จะเป็นการขึ้นของตัวคุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้ำมันเครื่องยังปกตินะครับตัวนี้เราก็สามารถเข้าจากเมนูได้เลยนะครับใช้งานง่ายๆนะครับลูกค้าใช้งานง่ายๆเลยไม่ยุ่งยากนะครับ ทำได้จากการกดเข้าเมนูตั้งค่าตัวนี้นะครับเราตั้งค่าเสร็จเราก็ back ออกได้เลยนะครับตัวนี้ ค่าการตั้งค่าก็จะมาอยู่ที่หน้าจอ ปกตินั่นเองนะครับส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานของระบบ Cruise Control นะครับนะครับตัวนี้ล็อกความเร็ว limit นะครับแล้วก็จำกัดความเร็วนะครับจำกัดตั้งแต่ ยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะครับเราให้รถมันวิ่งได้จำกัดความเร็วเนี่ยเราก็สามารถเซตบวกเซตลบตัวนี้ได้นะครับให้รถมันวิ่งเท่าไหร่เราก็เซตไปเลยนะครับกดหนึ่งครั้งจะเป็นหลักหน่วยนะครับกดค้างจะเป็นการเซตความเร็วแบบหลักสิบเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบระบบ Cruise Control เราใช้รถมันวิ่งได้อัตโนมัตินะครับทำงานแบบอัตโนมัติเราก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็เซตความเร็วเหมือนกันเลยนะครับเซตบวกเซตลบนะครับเราจะให้มันรถมันวิ่งเท่าไหร่แล้วก็กดหนึ่งครั้งเป็นหลักหน่วยถ้ากดค้างก็จะเป็นการเซตความเร็วแบบหลักสิบเลยนะครับตัวนี้ก็ทำงานง่ายๆใช้งานง่ายๆครับ Cruise Control นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลแปดนิ้วนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นมาตรวัดของตัวความร้อนความเย็นของอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตัว ตำแหน่งของเกียร์นะเกียร์ P R N D M เราเข้าเกียร์ไหนอยู่ ไฟก็จะแสดงผลที่หน้าจอของตัวตำแหน่งเกียร์นะครับด้านขวาก็จะเป็นมาตรวัดของน้ำมันในถังว่ามีกี่ขีดนะครับเราก็สามารถดูจากตัวขีดจากด้านขวาได้นะครับ ส่วนตรง คอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นการบอกว่า แอร์แบ็กทำงานอยู่คันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมดหกลูกนะครับมีด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยนะครับหกจุดเลยนะครับรอบคันจอของเราเป็นจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วเลยนะครับตัวนี้การใช้งานง่ายๆแล้วก็กดหกปุ่มด้านบนนะครับมีการใช้งานวิทยุโทรศัพท์มีเดียก็คือบลูทูธนะครับเราสามารถต่อบลูทูธไร้สายกับโทรศัพท์เข้ากับจอได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto เป็นการใช้งานแบบไร้สายก็คือต่อบลูทูธโทรศัพท์กับจอนะครับ Apple CarPlay Android Auto ก็ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วตัวการตั้งค่าของตัวจอกับตัวรถนะครับเรากดตัวที่รูปรถด้านบนขวามือนะครับ มีระบบควบคุมนะครับแล้วก็มีการช่วยคนขับโหมดล็อกระบบนะครับออโต้โฮก็จะเป็นการเบรกแบบเบรกมือไฟฟ้าแบบอัตโนมัติเมื่อรถหยุด เมื่อรถจอดนิ่งปุ๊บเนี่ยระบบเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำงานแบบอัตโนมัติให้เราเลยนะครับตัวนี้ก็คือเรียกว่าระบบออโต้โฮนั่นเองนะครับ การตั้งค่าของตัวรถมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีระบบรายการโทรศัพท์นะครับ แล้วก็จะมีระบบช่วยคนขับนะครับ การตั้งค่ารถยนต์นะครับ การตั้งค่าทั่วไปนะครับ มีการตั้งค่าของตัวหน้าจอด้วยนะครับ นาฬิกา การเชื่อมต่อนะครับ การอัปเดตระบบนะครับ แล้วก็มีตัวแอปโทรศัพท์มือถือ นะครับ ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ แล้วก็มีตัว ระบบสั่งงาน Ford นะครับ ที่เราต้องตั้งค่า ไฟตกแต่งห้องโดยสาร หรือไฟ Ambient Light นั่นเองนะครับ อ่า การตั้งค่าต่างๆ ของตัวจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วเนี่ย เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ เราใช้ใช้งานแบบไหน เราก็สามารถเซตการตั้งค่าได้เลยครับของตัวจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วนะครับ แอร์ของเราเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ปรับแยกอิสระซ้ายขวา เราใช้ซ้ายเท่าไหร่ ขวาเท่าไหร่ แล้วก็สามารถเลือกอุณหภูมิความเย็นได้เลยนะครับ มีที่แป้นชาร์จ wireless ด้วยนะครับ เราวางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้เลยนะตัวนี้ อ่า วางโทรศัพท์ก็ชาร์จแบตได้เลย มีช่อง ยู เอส บี ไดรฟ์ C ให้ด้วยนะครับ เวลาเราชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัว คอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีระบบ traction control นะครับ ก็คือระบบป้องกันรถออกตัวล้อฟรีนะครับ หรือระบบ นี่ตัวนี้ครับ เปิดปิดระบบได้นะตัวเนี้ย traction control เปิดปิดได้ แล้วก็ระบบปรับโหมดการขับขี่นะครับ ปรับได้ สี่ โหมดเลยนะครับ มีโหมดปกติ Eco แล้วก็มีโหมดลากพ่วงนะ แล้วก็ถนนลื่นนะครับ เราสามารถปรับได้ กดปุ๊บจะไปขึ้นที่หน้าจอนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้เลยนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าให้เราด้วยนะครับ ตัว Wildtrak กับสอง เพิ่มเบรกมือไฟฟ้าให้เราแล้วนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดของตัวขับสอง Wildtrak นะครับ มีเกียร์ manual ด้วย คือตัว M นั่นเองนะครับ มีเมื่อเราใช้เกียร์ manual เนี่ย เราก็สามารถ change เกียร์บวกลบได้ที่หัวเกียร์นะครับ บวกลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ลบก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราก็สามารถใช้งานบวกลบเป็นแบบ select shift ได้เลยนะครับ เป็นระบบ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองครับ เบาะเป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีส้มนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับสำหรับตัว Wildtrak นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่เพียนเพจทุกท่านนี้เรามารีวิวให้ชมกันตัวเป็นรุ่น Wildtrak ขับสองนะครับ ราคารถ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นสีส้ม สี Sedona Orange นั่นเองนะ เพิ่มสี หนึ่งหมื่น บาทเองนะครับ เป็นราคารถ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่ๆแฟนเพจคนไหนสนใจสามารถทักสอบถามได้ที่ Ford Apple พระนครเกษตรนวมินทร์หรือช่อง YouTube Ford Apple นั่นเองนะครับ โทร ศูนย์หกห้า สองหนึ่งสอง ศูนย์แปดศูนย์หก นะครับ ลูกค้าทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านด้วย แล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านด้วยนะครับ ลูกค้าไหนสนใจทักงานได้เลย มาทดลองขับได้ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ทดลองขับรถก่อนได้นะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมมีรถอะไรแต่งที่สวยให้ลูกค้าดูเนี่ย เราก็คอยดูติดตามกัน คอยรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ